จ้าก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งกับร้านในสวนอารมณ์ดีนะจ๊ะอ๋ออย่าลืมนะจ๊ะคลิปที่แล้วก็ไม่พูดกันนะ ว่าการจอดรถเนี่ยจอดได้ทั้งหน้าร้านและหลังร้านนะจ๊ะ อ่านะจ๊ะอันนี้คือสถานที่จอดรถด้านหลังร้านนะจ๊ะใครเข้ามาด้านหลังร้านแล้วก็สามารถมาจอดตรง ที่ด้านหลังร้านได้เลยนะจ๊ะก็จะมีอยู่สองที่เนาะก็จะมีตรงนี้ แล้วก็ตรงในโซนนี้นะจ๊ะ ก็สามารถเข้ามาจอดกันได้เลยนะจ๊ะที่จอดรถก็มีทั้งด้านหน้าและด้านหลังเนาะที่บอกไปตั้งแต่ทีแรกนะจ๊ะ จ้ะถ้าใครจอดรถเสร็จแล้วนะจ๊ะถ้าใครจอดรถเสร็จแล้วก็เดินเข้ามาเลยจ้า สวัสดีค่ะคุณไก่ ขอ
รับอะไรคะ
อ่ารับข้าวไก่อบค่ะคุณไก่
ได้ค่ะ
ขอแนะนำไอศครีมที่ติดค้างกันมาคราวที่แล้วหน่อยค่ะคุณไก่
อ๋อได้ค่ะ พี่ลืมบอกว่าไอติมอันเนี้ยเป็นละไอติมของ Freshie ไอศครีมเนี่ยนะคะ จะเป็นไอติมของบริษัทเอ่อ Fresh and Mild นางเป็นโรงงานที่ทำ นมที่เป็นคุณภาพร้านนานะคุณน้อง อันนี้เจ้บอกเลยว่าอร่อยมากนางทำจากนมเพียวๆ ไม่มีนมผงไม่มีอะไรเลย รสชาตินางดีมาก
แล้วก็
ขอบอกช็อกโกแลตนางยังต้องสั่งเข้ามาเลย
เอาช็อกโกแลตนี่ import มาจากที่ไหนคุณพี่
คิดว่าที่ไหนล่ะคะเออช็อกโกแลตอร่อยอะคุณน้อง อันเนี้ยคือนางแบบทุกอย่างนางจะ pure มากอร่อยที่สุด นมจะขายดีแล้วก็ต่อไปก็เป็นช็อกโกแลต
แต่ว่าน้องช็อกโกแลตก็อร่อยนะ
ใช่ไหมพี่ก็ว่า
อร่อยเข้มข้นมาก
พี่ก็ชอบช็อกโกแลตอ่ะ
เนาะ
อืม อร่อย อร่อยที่สุด
อ่ะ
นางก็จะมีทั้งหมดแปดรสค่ะคุณน้องขาอร่อยพี่ขอแนะนำอันเนี้ย
อร่อย
ตอนเนี้ยซื้อที่ร้านพี่สามถ้วยหนึ่งร้อยบาท ปกติถ้วยละสามสิบห้าค่ะคุณน้อง
อ่ะก็เดี๋ยวไปดูอาหารกันดีกว่าเนาะว่าอาหารเสิร์ฟห้น้าตายังไง
ได ค่ะ ได้ค่ะตกลงจะเอาข้าวอบไก่เนาะ
จ้าคุณพี
ได้ค่ะ
่ อ่ะคุณพี่จ๋าแนะนำอาหารจานนี้หน่อยจ้า
ข้าวอบไก่เนี่ยนะคะ <laughs> เป็น signature ของที่ร้าน เราไม่ใช่เป็นอบไก่แบบ brown sauce นะ เราจะเป็นอบไก่แบบอบน้ำพริกแกงนะคะ เนี่ยค่ะ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ ตัวไก่อะจะหอมเครื่องเทศจะหอมขมิ้นค่ะอะไรเพราะว่าเราใส่เต็มที่เลยค่ะ ใส่ลงไปในนี้แล้วก็เราก็อบไว้เตาถ่านอุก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 อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
พอมันได้ที่เราก็จะเอามาเสิร์ฟ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมนูเนี่ยลูกค้าจะชอบมากถ้าเป็นนักศึกษานักศึกษาจะชอบทานยิ่งทานกับไข่ดาวนะคะเลิศค่ะขอบอก
ได้ข่าวว่าตำเองด้วยเครื่องเทศ
เอาแน่นอนสิคะคุณน้องค่ะ เรื่องอะไรจะไปซื้อแล้วคะไม่งั้นมันก็จะเป็น signature ร้านพี่ได้ยังไง
อ่า
ถ้าไปซื้อน้ำพริกตามร้านค้าทั่วไป
ร้านเปิดกี่โมงนะ
ร้านเปิดสิบโมงค่ะ ปิดบ่ายสามแต่ว่าถ้าอยากนั่งยาวก็ขอให้แจ้งเรานิดนึง
จองโต๊ะได้ไหมจองโต๊ะได้ไหม
ได้ค่ะ จองเลยค่ะ ที่หมายเลข ศูนย์ แปด แปด สอง ห้า สาม สอง สี่ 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 นะคะ หรือ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด แปด ห้า ห้า สี่ ค่ะ
จ้าขอบคุณจ้า
ขอบคุณนะคะ
<laughs>